ด้วยสภาพภูมิประเทศที่เหมาะสมต่อการเกษตร ส่งผลให้จังหวัดสกลนคร มีสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรอง สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ มากถึง ห้า รายการ ได้แก่ ข้าวฮางหอมทองสกลทวาปี หมากเม่า น้ำหมากเม่า ผ้าครามธรรมชาติ และโคขุนโพนยางคำ ที่มีคุณภาพ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในชื่อของเนื้อโคขุนไทยฝรั่งเศส ที่มีเนื้อสีแดงสดใส มีกลิ่นหอม และรสนุ่มละมุนลิ้นด้วยค่าไขมันแทรกในเนื้อตามมาตรฐานสากล เนื้อโคขุนคุณภาพดีเหล่านี้ล้วนมาจากเกษตรกรผู้เลี้ยงโคที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์การเลี้ยงปศุสัตว์กรปกลางโพนยางคำจำกัด จากจุดเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กองอำนวยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกรปกลาง ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย โดยมีมิสเตอร์ฟังซัวแดโฟ ได้ริเริ่มโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อในประเทศไทยขึ้น โดยการปรับปรุงสายพันธุ์โคพื้นเมือง ให้เป็นโคลูกผสมสายเลือดยุโรป มีการส่งเสริมการรวมกลุ่มสมาชิกผู้เลี้ยงโค และจัดตั้งเป็นสหกรณ์การเลี้ยงปศุสัตว์กรปกลางโพนยางคำจำกัด ขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จวบจนปัจจุบันสหกรณ์มีสมาชิกจำนวน หกพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด คน แบ่งเป็น ยี่สิบเอ็ด กลุ่ม ครอบคลุมพื้นที่ สาม จังหวัด ได้แก่ สกลนคร นครพนม และบึงกาฬ สหกรณ์ดำเนินธุรกิจอย่างครบวงจร ตั้งแต่การบริการผสมเทียม การส่งเสริมการเลี้ยงโค การบริการรักษาสัตว์ การจำหน่ายอาหารสัตว์ การรับซื้อโคขุนของสมาชิก เพื่อเข้าสู่กระบวนการเชือด ชำแหละ แปรรูป และจัดจำหน่าย รวมทั้งสหกรณ์ดำเนินธุรกิจร้านอาหารสำหรับบริการลูกค้าทั่วไป ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร ได้คัดเลือกสหกรณ์การเลี้ยงปศุสัตว์กรปกลางโพนยางคำจำกัด เป็นหนึ่งในสิบสหกรณ์เป้าหมาย ตามโครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และธุรกิจชุมชน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินธุรกิจ พัฒนาศักยภาพด้านการดำเนินงานของสหกรณ์ให้เป็นศูนย์กลาง ในการรวบรวมแปรรูป และการตลาดโคขุนที่สำคัญของประเทศ
การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการแปรรูปสินค้าเกษตรเนี่ย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร ได้มีกลุ่มเป้าหมายก็คือสหกรณ์การเลี้ยงปศุสัตว์กรปกลางโพนยางคำซึ่งเป็นสหกรณ์ที่ผลิตโคเนื้อ ผลิตเนื้อโพนยางคำ โดยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดได้นำนโยบายโครงการของกรมส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งเป็นโครงการการพัฒนาศักยภาพของสหกรณ์ขึ้นมาสู่การปฏิบัติ เพื่อจะพัฒนาในเรื่องการวางแผน การพัฒนาการบริหารจัดการ การพัฒนาในเรื่องของการแปรรูปต่างๆ ให้มีคุณภาพ ส่วนในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเนี่ยนะครับ ได้ ต่อเนื่องในนโยบายของกรมเสริมสหกรณ์ และต่อเนื่องในการส่งเสริมสหกรณ์ให้มีการแปรรูป ให้มีการทำการตลาด เพื่อให้สหกรณ์เนี่ยนะครับ สามารถเข้าสู่เวทีของการแข่งขันได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็สามารถอยู่ในตลาดได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร ได้ดำเนินโครงการอบรมหลักสูตร การใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีการแปรรูปสินค้าเกษตร การพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับการแปรรูปสินค้าเกษตร เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจ และการปรับตัวรองรับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม ด้านการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติและนโยบายรัฐบาลคณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับจังหวัดสกลนคร ได้พิจารณาคัดเลือกสินค้าเกษตรที่สำคัญของจังหวัดที่สามารถพัฒนาผลักดันไปสู่สามสูง คือประสิทธิภาพสูง มาตรฐานสูง และรายได้สูง รวมทั้งขับเคลื่อนตามโมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ บี ซี จี โมเดลทั้งสามระบบคือ ระบบเศรษฐกิจชีวภาพ มุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เชื่อมโยงกับระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน ที่คำนึงถึงการนำวัสดุต่างๆ กลับมาใช้ประโยชน์ เน้นการจัดการของเสียและขยะให้เป็นศูนย์ เช่น การนำเลือดที่เป็นของเสียจากกระบวนการเชือด มาแปรรูปเป็นผงเลือดสำเร็จรูปพร้อมปรุง และระบบเศรษฐกิจสีเขียวที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหามลพิษ ด้วยกระบวนการผลิตการแปรรูปที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร เป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนา การสร้างมูลค่าเพิ่ม สนับสนุนต่อยอดการแปรรูป สู่ผลิตภัณฑ์ขั้นสูงที่มีคุณค่าเฉพาะ ภายใต้แนวทางการพัฒนาดังนี้ หนึ่ง ด้านการส่งเสริมการเลี้ยงโคตามมาตรฐานฟาร์ม จี เอ พี และเชื่อมโยงไปสู่กระบวนการชำแหละโคในโรงฆ่าสัตว์ระบบมาตรฐาน จี เอ็ม พี รวมทั้งมาตรฐานฮาลาล สอง ส่งเสริมการแปรรูปโดยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพิ่มมูลค่าในสินค้าและผลิตภัณฑ์แปรรูปให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด สาม สนับสนุนการนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการแปรรูป การบรรจุภัณฑ์ การควบคุมคุณภาพ ความปลอดภัย ให้สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ ส่งผลให้สหกรณ์มีการแปรรูปและจำหน่ายเนื้อโคขุน ปีละ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว หรือเป็นน้ำหนักชำแหละกว่า ห้าพัน ตันต่อปี สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท สามารถเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรได้มากกว่าร้อยละสิบ สี่ ส่งเสริมการสร้างตราสินค้าโคขุนโพนยางคำ และส่งเสริมตลาดทั้งในและต่างประเทศ มียอดจำหน่ายสินค้าแปรรูปมากกว่า หกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทต่อปี นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในการสร้างมูลค่าสินค้าเกษตรแปรรูป อันจะนำไปสู่การสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนของอาชีพการเลี้ยงโคของเกษตรกรไทยต่อไป